ช็อกโกแลตหอมหวานแสนอร่อยที่เรากินกันบ่อยๆเขามีกันมาตั้งหลายพันปีแล้วนะสมัยนู้นเรียกกันว่าช็อกโกลาโต้เกิดในทวีปอเมริกาใต้แถวแถวเปรูโน่นเลย นี่ จะบอกความลับให้ช็อกโกแลตน่ะเขาทำมาจากผลไม้ชนิดหนึ่ง นี่ไง ลูกโกโก้ลูกเบ้อเร่อเลย เขาปลูกต้นโกโก้กันแถวป่าชื้นเมืองร้อนอย่างในทวีปแอฟริกาอเมริกาใต้ฮาวาย ที่เมืองไทยก็แถวจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีโน่นแน่ ลูกใหญ่ยังกับมะละกอ สับลูกโกโก้ไปแกะเปลือกออก เอาเม็ดโกโก้สีขาวๆเยิ้มๆไปหมักกับใบไม้ แล้วก็เอาไปตากแห้งอีกประมาณสิบวัน ทีนี้ก็ส่งเม็ดโกโก้ที่กลายเป็นสีน้ำตาลเข้มนี่ไปที่โรงงานช็อกโกแลต เทเม็ดโกโก้ลงไปคั่วประมาณยี่สิบนาทีเพื่อเพิ่มรสชาติ ตอนนี้แหละที่เขาเติมส่วนผสมอื่นๆเข้าไปอย่างเช่นน้ำตาลนมหรือคาราเมล ให้มีรสชาติหอมหวาน กวนทั้งหมดเข้าด้วยกันให้เหนียวเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ทำน้ำช็อกโกแลตให้เป็นรูปทรงต่างๆสวยงามน่ากินสุดๆไปเลย โอ้โห ทูเดอร์แมนอดใจไม่ไหวอีกแล้วอ่ะ ขอตัวไปแอบกินช็อกโกแลตก่อนนะอ๋อ ลืมบอกไป ช็อกโกแลตทำจากต้นไม้ถ้าต้นไม้ถูกตัดเยอะๆเราก็จะไม่มีช็อกโกแลตกินกันนะ